เบิ่งป่ากล้วยด้วยพี่น้องเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แห้งพอตาย ฝนบ่มา ฝนมาเมื่อคืนนี่ตั้งข้อพอบอกให้แว่กันเลยพุ่น ป่ากล้วย บ่มาเอาหญ้าให้มันน้อเจ้าของต้นกล้วยนี่เนาะ ต้นกล้วยก็ได้ ปลูกกันอย่างแถวอย่างงามแต่ว่าหญ้าบ่มาเอาติ บ่มาเอาหญ้าให้มัน ต้องบักเดินบักใหญ่พุ่นล่ะ ปล่อยมันตายแดดตายแล้งมัน อาศัยแต่ฝนแหม ป่ากล้วย กล้วยหอมบ่นี่ พู้นน่ะ เดินแต่เติดอยู่ ป่ากล้วยป่ากล้วย ถืกฝนเมื่อคืนนี่ซึนมากอก ฝนบ่มาละตายแห้งยุบโผ ข้อตกตะเสาะตะแสะ ป่ากล้วยไหมพี่น้องป่ากล้วย ผู้ใดเบิ่งมาผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจกันเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อ ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี่แหละก็ตกแห้งแหน่จักหน่อย ก็สั่นตายเลยนี่ ตายเอ็นแซนเลยกล้วยนี่สั่นตายเอ็นแซนเลย โอ้ยคนก็ฮ้อน ฝุ่นขี้งัวขี้ควายมาใส่มันก็สิเขียวบึ้มโลดล่ะนี่ ลกหญ้าใส่เงามันมันก็เขียวโลดเป็นหยังอยู่เด้ แต่หญ้าพุ่นน่ะ ฮ้อนเขาฮ้อนก่อนฮ้อน ป่ากล้วยก็ตายแดด เอา หมาสองตัวก็ไล่กัดนกที่บัดนี้ เอ้า มามากัดนกนี่ไล่กัดนกเจ้าของบ่มีปีกไล่กัดนก โอ้ย เป็นคักเนาะหมา เอ้ยมันสิทันนกดินี่ แดดฮ้อนหลายหลายพี่น้องป้องปายเอ้ย แดดโพดแดดโพขนาดฝนตกเมื่อคืน ตะเว็นบ่ายสามบ่ายสี่แล้วยังแดดว่าสั่น แดดก็บ่ปรานีผู้ใดโพดโพดอกเว้ย มาขายปลากล้วยตัว อ้าวมาแม่หมาสองตัวมาไล่นกแม่มา เจ้าของบ่มีปีกมาหาไล่นกกัดนกแหม คิดว่าว่าซั่นโอ้ยหมาก็ได้ คิดไปทั่วทีป ย่างมาผิดกันนะพี่น้องมันคือส้มมีต้นนี่ มันแดดหาย่างเขาแต่ห่ม เขาแต่ห่มแต่เงา มันฮ้อน กล้วยปลาเกี้ยนี่ก็ ฝนอาศัยแต่ฝนอย่างเดียวให้กดกลัวอัน สร้าง หลายเติบอยู่พุ่นบ่มาเอาหญ้ามัน เป็นจั่งใดน้อถูกฝนเมื่อคืนนี่ต้นกล้วยก็ได้ พอเขียวพอซื่นขึ้น ฝนบ่ตกก็ตายพอพับคออ่อน โอ้คลิปนี้เอาไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะมันฮ้อนแรง ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กันก็ขอให้โชคให้หมาน ร่ำให้รวยเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกัน เดี๋ยวสิหาคลิปใหม่มาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ